ฝ้าติดโรงรถมีสีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย สีแรกรหัส NM 066สีที่ 2 NM 08สีต่อไปรหัส NM 09สีที่ 4 NM 048รหัส NM 056และสุดท้ายรหัส NM 032ไม้ตัวนี้เราจะเรียกว่าไม้ร่องตื้นค่ะ เป็นลอน2ลอนนะคะ ความยาวเต็มแผ่นอยู่ที่2เมตร90ค่ะ หน้ากว้างของมันอยู่ที่ 19.7 เซนค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีตัวกิ๊บล็อกอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตัวละ 5 บาท และตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวจบงานนี่เองค่ะ เป็นฉากนะคะ ยาว2เมตร90 ราคาเส้นละ 120 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากทำฝ้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งได้สำหรับพื้นที่ภายนอกนะคะ แต่ว่าต้องไม่โดนแดดโดนฝนนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวจะทำให้อายุการใช้งานนะคะลดน้อยลงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถส่งพื้นที่หน้ากว้างคูณความยาวเพื่อใส่คำนวณได้นะคะ เบื้องต้นก็จะเป็นคำนวณตัวไม้นะคะ ต้องใช้กี่แผ่น แล้วก็จะมีตัวจบงาน แล้วก็จะมีตัวปิ๊บล็อกนะคะ